สวัสดีครับ พบกับช่องช้างแฟมิลี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูน้องต้นหนาวกันนี่ คุณปู่มาเฝ้าน้องต้นหนาววันนี้ พ่อจ๋าไปรับควาญเบนซ์ที่ บขส. ควาญเบนซ์มาจากบ้าน นี่คุณปู่เลยรับหน้าที่เป็นคนดูแลต้นหนาวสุดหล่อ อย่าออกคอกนะลูก อย่าออกคอกเน้อนี่ อย่าออกคอกเน้อนี่ อย่าดื้อเด้อ ปู่ยิ่งขาไม่ดีอยู่ โอเคไหม ปู่ยิ่งขาไม่ดี อย่าดื้อเด้อ นะ พี่ต้นหนาวเด้อ เดี๋ยวคุณปู่จะเอาขนมมาให้กิน กินขนมไหม กินขนมไหมลูก โอ้ย โอ้ย ไปเล่นน้ำที่ไหนมานี่ฮะ ไปเล่นโคลนที่ไหนมาเปื้อนหมดเลยเนี่ย ฮะ พี่จูเนียร์มาเร็ว ข้ามมาหาน้องเร็วลูกมา ไปแล้วพี่จูเร็ว พี่จูเร็ว นี่ตูดใครเนี่ย ตูดเบ้อเร่อเลยเนี่ย ฮะ ตูดใครเนี่ย ตูดพี่หนาวสุดหล่อ ตูดพี่หนาวสุดหล่อเนี่ย หนาวไหมลูก เมื่อคืนนี้หนาวไหม นี่เขาก่อไฟให้กองเบ้อเร่อเลยเนี่ย ไม่หนาวหรอกเนาะ ไม่หนาวหรอกนะ อากาศกำลังพอดีเนาะ หนาวเนาะ ฮะ อากาศกำลังพอดีเลย จูเอ้ย มาหาน้องลูกมา มาหาน้องหนาวเร็ว มาหาหนาวเร็ว มา มา แม่นาถอยออกก่อนลูก ถอยออกก่อนแล้วให้หลานข้ามมานี่เร็ว ให้หลานจูข้ามมาเร็ว อย่าไปโบกหลานจูเด้อ ไม่ไหวนะ ไปโบกหลานจูไม่ได้เด้อ หน้าหนาวเนาะ หนาวต้องการพี่เลี้ยงนี่ ต้องการพี่เลี้ยงคนเนี้ย หนาวสุดหล่อเนี่ย หนาวสุดหล่อ หนาวสุดหล่อเนี่ย <laughs> นอนแล้ว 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 พี่หนาวนอนแล้ว โอ้ย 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 หูกางมาเลย หูกางมาเลย หูกางมาเลยเนี่ย มา ปู่จับมือหน่อย เช็คแฮนด์หน่อย Shake hand หน่อย หนาวสุดหล่อ เว้ย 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 จะโตแล้วเนี่ย จะโตแล้วเนี่ย นะ จะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย นะ จะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย จะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย <laughs> เอ้า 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 กินเป็นหรือยังเนี่ยฮะ กินหญ้าเป็นหรือยัง เคี้ยวอะไรเนี่ยฮะ มีฟันหรือยังไปเคี้ยวนะ โอ้ย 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 มีฟันหรือยัง มีฟันหรือยัง เอ้า <laughs> เอ้ย หนาวสุดหล่อ หนาวสุดหล่อเนี่ย อ่ะ บนสูง บนสูงเนี่ย บนสูงเลย บนสูง บนสูงหน่อย อ่ะ หันตูดมาไม่เห็นหน้าเลย นู่น พี่จูอยู่โน่น พี่จูงอนอะไรเนาะ งอนป้านาบ่ ฮะ สงสัยพี่จูงอนป้านาแล้ว ไม่ยอมมาเลย ปล่อยให้หนาวเล่นคนเดียว เหงาแล้ว จูเอ้ย จู มาหาหนาวหน่อยเลยจู พี่จูมาหาต้นหนาวหน่อย เร็วพี่จูเร็ว ไปยืนงอนอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าว หนาวแล้ว เอ้า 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 โอ้ย หูกางอยู่คนเดียวมันจะม่วนบ่ หืม โอ้โห โอ้โห กางมาเลยนะเนี่ย กางมาเลยนะเนี่ย จะเป่าเขาให้คุณปู่เหรอ ให้คุณปู่หายเร็วๆ เนาะ พี่หนาวเนาะ ให้พี่หนาวเนาะ โตแล้วพี่หนาวโตแล้วเนี่ย โตแล้วพี่หนาวโตแล้ว เอ้า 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 ทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เอ้า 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 <laughs> หูกางมาเลย หูกางมาเลยเนี่ย สุดหล่อของเรา ไปเลย จูไม่ยอมข้ามมาเลยพี่จูเนี่ย เล่นตัวจังเลยคนเนี้ย จูเอ้ย มาหาหนาวหน่อยเร็ว มาหาหนาวหน่อยเร็ว หนาวเล่นคนเดียวเหงานะเนี่ย เฮ้ย พี่จูนี่ไม่มาหาเหงาเลย โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ